นี่ก็คือนี่แหละนะเกิดทุกขเวทนาเกิดความเจ็บป่วยในพระไตรปิฎกเล่มที่18ศิวกสูตรข้อที่429เนี่ยเรื่องดีก็คือไฟย่อยน้ำดีหรือไฟย่อยต่างๆนะครับน้ำย่อยไฟย่อยพลังงานความร้อนที่ย่อย นะเสมหะ นะเสมหะเพราะเรื่องดีนะมันเป็นน้ำดีหรือว่าน้ำย่อยต่างๆนั่นจริงๆแล้วเนี่ยเวลาตายไปมันก็ ไม่ได้มีฤทธิ์อะไรนะมันก็อยู่ในนั้นตายไปก็จบเลยนะครับจริงๆแล้วเขายังมีพลังงานซ่อนอยู่ในนั้นอยู่เป็นพลังงานของไฟย่อย แล้วไฟมันมีอยู่ทั่วๆไปด้วยแม้แต่ในไมโตคอนเดรียของเราก็มีไฟย่อยอยู่ในนั้น เข้าใจไหมไฟย่อยเนี่ยมันละเอียดในเซลล์ในไมโตคอนเดรียก็มีไฟย่อยทุกที่มีไฟย่อยย่อยธาตุต่างๆอยู่นะครับ เรื่อง ตกลงไฟเสมหะก็คือลมเสมหะก็คือน้ำลมก็คืออากาศ หรือว่าลมต่างๆดีเสมหะลมรวมกันก็คือดินตกลงดินน้ำลมไฟดินน้ำลมก็คือเย็นไฟก็คือร้อนร้อนเย็นในร่างกายของเรานะ ก็ปรับให้มันสมดุลกับร้อนเย็นในฤดูกาลฤดูหนึ่งเนี่ยรักษาตัวไม่สม่ำเสมอหนึ่งเนี่ยท่านก็ว่างั้นถูกทำร้ายหนึ่งผลของกรรมหนึ่งมี8อย่างนี่แหละที่ทำให้เกิดทุกขเวทนาเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นนะครับก็จะเห็นชัดเจนเลยสรุปแล้วด้านรูปธรรมกับนามธรรมด้านรูปธรรมก็คือ สมดุลร้อนเย็นด้านสสารและพลังงานส่วนด้านนามธรรมนั่นก็คือกรรมวิบากกรรมพลังแรงแห่งกรรมสนามแม่เหล็กแห่งความดีความชั่วต่างๆเป็นความไม่ดีนะการทำบาปไม่ทำบุญเพิ่มคุณความวิตกกังวลเป็นกรรมที่ร้ายที่สุดที่จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นส่วนทำตรงกันข้ามทำสมดุลร้อนเย็นทำ กรรมดีหยุดชั่วทำดีทำจิตใจผ่องใสนะครับนั่นคือกรรมที่ดีที่สุดก็จะทำให้เกิดความแข็งแรงเกิดสุขเวทนานะครับอันจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บลดลงแล้วก็แข็งแรงอายุยืน เอาละครับคิดว่าวันนี้น่าจะพูดประมาณเท่านี้ก่อนก็แล้วกันฟังเข้าใจบ้างไหม รู้เรื่องไหม โอ้ทำไมเก่งอย่างนี้นะ <laughs> เข้าท่าเข้าท่านะเอาละครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสาธุ นะ